สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเปิดไพ่ดูดวงประจำเดือนกันยายนนะคะ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ก็คือสามารถดูได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเดือนกันยาก็ได้ อารมณ์ว่าเห็นหัวข้อแล้วมันโดนใจก็คือเข้ามาดูได้เลยนะคะ เราจะนับวันตามตะวันตกนะคะ แล้วก็สามารถดูได้ทั้งลัคนา ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์อะไรก็ว่าไป ที่คุณมีราศีเกิดตามนั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกเรานับวันตามตะวันตกเนาะ ถ้าคุณไม่ทราบว่าราศีเกิดคุณเป็นราศีอะไร ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปค่ะ เราลงรายละเอียดไว้ให้หมดแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ถ้าชอบการอ่านสไตล์เราเพราะเราอ่านไม่เอาใจใครเนาะ ถ้าชอบการอ่านสไตล์นี้แบบตรงไปตรงมา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนช่องของเรา โดยการดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็วันนี้เลยเหมือนเดิม เอ่อ โอ้ ลืมบอกอีกอย่างก็คือเราอ่านไพ่ reversal ก็คือไพ่ที่กลับหัวด้วยนะคะ ดังนั้นไม่ต้องตกใจนะ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเนาะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็เหมือนเดิมนะคะ ก็จะดูเรื่องการงานก่อนหน่อยนึง แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นเรื่องความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ค่ะ ชาวราศีกรกฎที่น่ารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรกฎ ลัคนากรกฎ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ กรกฎ ดาวเคราะห์ดวงไหนๆที่เป็นกรกฎดูจากตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการงานก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยมาดูเรื่องความรักกันทีหลัง ชาวราศีกรกฎในเดือนกันยาหรือเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณมาดูคลิปนี้ อ่า ดูการงานจะเป็นอย่างไรบ้าง อันดับแรก ว้าว Death Upright the Death จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ๆ ดีหรือไม่ดีมาดูกัน Queen of Cups Reverse นะคะ ไพ่อันนี้มันจะเสียอยู่อย่างหนึ่งมันจะสะท้อนแสงแล้วเวลาแสงมันเข้ามาบางทีมองไม่เห็นหน้าไพ่เลย อ่า The Moon Reverse อืม Ten of Wands Upright The Hangman Upright อ่า Six of Wands Reverse โอเค ใจเย็นๆนะคะ ตอนนี้กรกฎจะทำอะไรก็ต้องให้ระมัดระวังอารมณ์ตัวเองนิดนึงเนาะ อ่า Hermit Upright โอ้ Five of Wands upright อืม เอ้ย Eight of Pentacles upright ไม่แย่นะคะ การงานแต่ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ตัวเอง เออแล้วก็ Six of Swords upright อ่าณตอนนี้เลย พลังงานของคุณออกมาอยู่ในรูปแบบที่ดูคุณอารมณ์แปรปรวนง่ายมากๆ ไม่รู้ไปเจออะไรมาบ้าง หนักๆเลยก็คือจะเป็นโควิดอยู่แล้วล่ะทุกที่บนโลกนี้ใช่ไหมตอนนี้คือมันเอฟเฟกไป global เลยคือไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เราคิดว่าคุณอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในรูปแบบที่มันดีกว่าเดิม แต่มันยังไม่ได้เกิดขึ้น เพราะมันมี The Hangman ขึ้นมา แต่มันไม่ได้หมายความว่าตอนนี้ไม่เกิดแล้วอนาคตจะไม่เกิดนะคะ เพียงแต่ตอนนี้ไพ่เขาแนะนำให้คุณใจเย็นๆไว้ก่อน อย่าไปแสดงอารมณ์อะไรเยอะ เพราะว่ามันมีโอกาสเกิดได้ง่ายมากว่าคุณกับใครก็ตามแต่ในสายงานของคุณ จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โต ดังนั้นถ้าสามารถควบคุมสติอารมณ์ได้ในช่วงนี้แล้วพยายามใช้เวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆ ทำงานเงียบๆของตัวเองไป โอกาสที่เหมาะสมที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะได้อาจจะได้รับโปรโมชั่นอะไรต่างๆในหน้าที่การงาน หรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไอการที่คุณอยู่คนเดียวเงียบๆไม่ไปสุงสิงกับใครในช่วงเนี้ยแล้วไปเรียนรู้กับงานที่คุณทำอยู่ให้มันดีขึ้นมา มันมีโอกาสสูงมากๆว่าคุณจะได้ทำโปรเจกต์อื่นๆที่คุณมันปิ้งขึ้นมาในหัวนึกออกไหมเอ่ย อารมณ์เหมือนประมาณว่ามันมีคนมาวุ่นวายเยอะแล้วล่ะลองอยู่คนเดียวบ้างสิ พออยู่คนเดียวปั๊บไอเดียเกิดปุ๊บ ดังนั้นลองดูนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยพลังงานคุณไม่เหมาะสมที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับใครเลย ดูเหมือนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์ไม่ค่อยดี หรืออาจจะมีคนรอบๆข้างที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจด้วย ก็เป็นได้นะคะ อันนี้มีความเป็นไปได้สูงเพราะว่า เอ่อบางทีเราก็อยู่ของเราดีๆเนาะแล้วคนอื่นเขามาทำงานร่วมกับเราอาจจะไม่อ่านรายละเอียดบ้างอาจจะไอ้นู่นไอ้นี่ตกหล่นไปแล้วมันทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้ว คุณดูเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจในเนื้องานในรายละเอียดพอสมควร ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้ก็ตาม ให้คุณใจเย็นๆไว้ก่อน เพราะว่าสิ่งดีๆมันรอคุณอยู่ ถ้าคุณต้องการการขับเคลื่อนที่ดี ตัวคุณเองเลยค่ะ ตอนนี้ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้เลยยกเว้นตัวคุณเอง แต่ไอความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานของคุณมันมีนะคะ เพราะมันขึ้นมาอยู่ว่ามันจะมีการขับเคลื่อนแล้วก็เจริญเติบโตไปได้ เพียงแต่คุณจะต้องรอเวลานั้นสักนิดนึง มันอาจจะไม่ได้ปุ๊บปั๊บเลย เพราะว่าอย่างตอนนี้อะไรมันก็แน่นไปหมดถูกไหมเอ่ย อย่างเราเองนะ ปกติเราต้องบินไปทำงานต่างประเทศ ตอนนี้เราไปไม่ได้ มันติดโควิดจนในที่สุดเรารำคาญเราลาออกเลย จบ ให้มันหายแล้วค่อยว่ากัน คือเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เราคิดว่าคุณเองก็อยากจบบางสิ่งบางอย่างที่มันคาราคาซังค้างคามาพักหนึ่ง แต่มันยังจบไม่ได้ แล้วก็ในขณะเดียวกัน ถ้ามันไม่จบคุณก็อยากให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง มันจะเกิดแต่มันจะช้าหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้นใจเย็นๆมากๆเลยช่วงนี้นะคะ ดูเหมือนคุณก็จะมีภาระหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะด้วยเนาะ งานการหรือถ้าตรงข้ามกันบางคนอาจจะไม่มีอะไรทำเลยในตอนนี้เงียบสงบไปหมด ดังนั้นสิ่งที่ควรจะทำอย่างแรกเลย อย่าทะเลาะกับตัวเอง เพราะว่าไพ่ขึ้นมาว่า ถ้าคุณไม่ไปทะเลาะคนอื่น คุณก็ทะเลาะกับตัวเอง อ่ะคิดนู่นคิดนี่ไปแล้วก็ขัดแย้งในหัวตัวเอง เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มเติม The High Priestess ค่ะ Upright เชื่อเซนส์ตัวเองเยอะๆเนาะช่วงนี้ อ่า Ten of Swords Reverse เมื่อกี้ไพ่คู่กรณีราศีเมถุนเป็นคล้ายๆกับคุณเลย มีดาบปักหลัง ภาระเยอะมาก อะไรอะไรต่างๆ ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ อ่า ง่ายๆเลยคือเดินทางไม่ได้ เหมือนที่เราพูดไปเมื่อกี้เป๊ะเลยที่เราบอกว่างานเราอะอยู่ต่างประเทศ เราต้องบินไปอยู่ต่างประเทศไปทำงานแล้วบังเอิญไอ้ช่วงโควิดมาเราอยู่ประเทศไทยเราก็ไปไหนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นงานของคุณอาจจะเป็นเซลล์ที่ต้องขับรถออกไปติดต่อลูกค้า อาจจะเป็นงานอื่นๆที่ต้องใช้การเดินทางแล้วมันไปไหนไม่ได้ในช่วงนี้ อ้อหรือแม้แต่กระทั่ง ต่อให้ไม่ต้องใช้การเดินทางในการทำงานโดยทั่วๆไป แล้วคุณไปแค่ไปกับการทำงานแล้วมันทำไม่ได้แล้ว work from home มันไม่ได้ smooth มันไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คุณคิดด้วย ดังนั้นตรงนี้นะคะ มันอาจจะเป็นภาระอันยิ่งใหญ่ของคุณเพราะคุณรู้สึกว่า ระบบการงานมันพังไปหมด เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรมันจะพังก็ตาม อย่าให้อารมณ์เราพังตามมัน เพราะไพ่เขาขึ้นมาเตือนคุณเยอะมากเลยว่า ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ตัวเอง มันไม่ใช่ว่างานการมันจะไม่ดีเลย แต่มันอาจจะช้านิดนึง ดังนั้นคุณไม่สามารถไปเร่งมันได้ เพราะมันไม่ได้มีแค่เรา มันมีบุคคลอื่นๆด้วย แม้แต่กระทั่งต่อให้เป็นเจ้าของธุรกิจเอง คุณก็ไม่สามารถไปเร่งยอดขายหรืออะไรได้เช่นกันในช่วงนี้ แต่อย่างที่บอกนะคะ ใจร่มๆ เพราะว่าถ้าคุณอารมณ์ดีๆ อารมณ์เย็นๆ แล้วอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งใช้เวลาอยู่กับตัวเองโฟกัสนู่นนี่นั่นที่มันเป็นเรื่องของของตัวเองจริงๆจังๆ มันจะทำให้คุณเกิดไอเดียที่ดีๆ แล้วก็ไปต่อยอดได้ทำให้คุณขับเคลื่อนชีวิตการงานของคุณไปได้ดีขึ้น แล้วก็ไพ่ขึ้นมาได้แปดเหรียญก็คือไพ่ที่โอเคนะคะ ถึงถึงจะยังไม่ได้เก้าได้สิบแต่มันก็ถือว่าสูงมาก ดังนั้นเลยก็ค่อยๆดูไปเนาะ โอเค มาเดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ เก็บตรงนี้ก่อนแล้ว เรามาดูเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าว่าความรักมันจะไปเป็นในทิศทางไหน เหนื่อยกับการ เป็นโควิดเนาะว่าไปมันเข้ามาปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้มันแย่ขึ้นไปหมดเลย อ่ะ ดูการงานของชาวราศีกรเอ้ยไม่ใช่การงานพูดผิดอ่าดูความรักของชาวราศีกรกฎค่ะเป็นอย่างไรเอ่ย ความรักของชาวราศีกรกฎนะคะจะเป็นไปในทิศทางไหนเอ่ย มีอะไรน่าสนใจชาวกรกฎชอบดีลอยู่กับคนราศีพิจิกนะเอาจริงๆเยอะมากที่มาดูดวงแล้วอ่ะพิจิกกับกรกฎค่ะจะเป็นอย่างนั้นเยอะมากเลย อ่ะดูสิ อ่า Hermit ใบแรกคือไม่ได้คุยกันหรือเปล่าคะเหมือนห่างๆกันไปไหม อืม โอ้ชัวร์ <laughs> ล้านเปอร์เซ็นต์อะ Five of Pentacles upright ไม่ค่อยคุยกันนะคนสมัยนี้การติดต่อสื่อสารง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยเมื่อก่อนต้องส่งโทรเลขต้องวิ่งไปตู้โทรศัพท์หยอดเหรียญโอ้ แต่ก็กระตือรือร้นกันมากแต่สมัยนี้ทุกอย่างมีพร้อมแต่ไม่อยากคุยเนี่ยไม่คุย ซื้อหวยคงถูกไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> บอกไม่คุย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 สามใบเลยอ้าว Queen of Swords Reverse Communication is the key ก็คือกุญแจสำคัญในการจะไปต่อในความสัมพันธ์คือการสื่อสาร นิ่งสงบเลย Chariot อันนี้ไพ่คุณแต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นไพ่เขาได้ด้วยนะคะแล้วก็ Queen of Pentacles โอเคเราเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมโฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักช่วงนี้ แหมใช่ไหมใครจะมีอารมณ์มาโฟกัสเรื่องความรักนักหนาถูกไหมเอ่ย Six of Wands upright อืมอันนี้อะไรเอ่ย The Magician upright ว้าว อีโก้ก็แรงพอตัว <laughs> อ่ะ Two of Pentacles reverse อือฮึอะไรต่อ Seven of Wands reverse เราคันไปทั้งหน้าเลยค่ะตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราไปแพ้อะไรมาแต่ช่วงนี้ผิวเราแห้งมาก ยุกยิกยุกยิกต้องขออภัยด้วยนะคะอ้าว Strength Reverse คุณขา พลังงานของเขาดูเหนื่อยเหนื่อยทำงานเยอะไหมเนี่ยเอ้าลองดูของคุณสิพลังงานคุณเป็นไงบ้าง โอ้ Page of Pentacles อ่าไม่ใช่ Pentacles พูดผิด Page of Cups Reverse อยากคุยนะอยากติดต่อสื่อสารอยากบอกความรู้สึก <laughs> นี่ความรู้สึกแน่นมากคุณอยากจะคุยกับเขาเหรอคะแต่คุณไม่กล้าทักไปหรอหรือยังไงกรกฎโอ้ยมือร่วงเลยเรามือสั่นแบบร่วงหล่นแปะเลย โอ้ปวดหัวเลย <laughs> พลังงานแบบอีกคนนึงทำงานเยอะมาก ไม่ได้หลับได้นอน หรือไม่ก็อาจจะมีความไม่สบายปนเข้ามาด้วยนะคะ แต่ดูเหมือนคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จในชีวิตนะ โอเค เดี๋ยวลืมบอกไปเนาะ คนที่เข้ามาส่องกรกฎนะคะ พลังงานสลับสับเปลี่ยนกันได้เลยนะ กรกฎเองก็เหมือนกันอาจจะเป็นเราอาจจะเป็นเข้าสับเปลี่ยนกันได้ หรือเรื่องบางเรื่องก็สลับบทบาทกันได้เลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ดวงรวมเนาะ มันก็ไม่ได้ออกมาเป๊ะๆเหมือนกันทุกคนหมด จริงๆนะอย่างที่บอกเลยนะคะ คนคนนี้ดูค่อนข้างประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยซ้ำ แต่น่าจะเป็นคนที่มีอุปนิสัยแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ต่อให้ชอบใครมากมายแค่ไหนก็ตามแต่ไม่ค่อยพูด ไม่น่าเป็นคนที่คุยเก่ง หรืออาจจะคุยเก่งก็ได้แต่ว่า ออกแนวที่ว่าผีเข้าผีออก <laughs> นึกออกไหมคะ ผีเข้าผีออกเดี๋ยวอยากคุยเดี๋ยวไม่อยากคุยแล้วจริงๆเลย เพราะว่าเราคิดว่าเขาประสบความสำเร็จเพราะอะไร เพราะว่าไพ่เขามันขึ้นมาเขาไม่ได้ติดขัดอะไรเลย สิ่งเดียวที่เขาติดขัดก็คือตัวเอง อุปนิสัยเขาเลยค่ะ อุปนิสัยตัวเองเลย ไม่เชิงว่าเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง มันไม่ใช่ออกแนวแบบนั้น แต่เป็นอยู่ในลักษณะที่ว่า อืม ไม่รู้จะคุยอะไรมากกว่าคุณ เอาตรงๆเลยนะคุณกำลังดีลอยู่กับใครเนี่ย <laughs> พลังงานเขาคือแบบ อารมณ์เหมือนคนอยู่คนเดียวก็อยู่ได้ ไม่ออกไปไหนเลย อยู่แต่ในบ้าน กินข้าวในบ้าน สั่งเขามากินสั่ง Grab เอ่ย สั่งโรบินฮูดนู่นนี่นั่น เข้ามาไม่เจอผู้เจอคนฉันก็อยู่ของฉันได้ อะไรประมาณนี้แต่เราจะบอกว่าคนคนนี้นะคะ ไอ้ด้วยความที่เขาเป็นแบบนี้แหละ เขาจะมีพลังงานและอุปนิสัยแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าเป็น manipulator manipulate ก็คือพวกที่ชอบเอาแต่ใจตัวเอง บังคับขู่เข็นคนอื่น ให้ทำตามที่ตัวเองต้องการ บางครั้งก็ดูแย่ บางครั้งก็ดูไม่ได้แย่มากมายนัก แล้วแต่สถานการณ์ด้วย แต่ก็บวกกับอีโก้ขึ้นมานะคะ บวกกับอีโก้แล้วก็ศักดิ์ศรีแรง ดังนั้น อ่า ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ทักเข้ามาหรอก ถึงแม้จะอยากคุยมากก็ตาม แล้วเราก็จะบอกอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาก็จะไม่ทักคุณไปเช่นกัน <laughs> เพราะฉะนั้นเลยนะคะ ตรงนี้เลิกแข่งขันกันดีกว่า ดูแล้วว่าคือถ้ามีใจให้ทักไปเขาไม่ตอบมาก็เรื่องของเขา แต่ถ้าไม่อยากคุยแล้วก็ไม่ต้องทักไป แต่ไพ่มันก็ยังมีขึ้นอยู่นะว่าอยากคุย เพราะว่าความรู้สึกมันมีเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปไม่เป็นเลย <laughs> ตรงนี้ ไปไม่เป็นจริงๆ เอาอย่างนี้ไหม ของราศีอื่นๆน่ะ เราเปิดไพ่ข้อความให้แค่สามใบ แต่ราศีของคุณด้วยความที่มันเปิดออกมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกไปต่อไม่ถูก ด้วยความที่เขาก็เป็นคนอุปนิสัยอย่างเงี้ย เย็นชาเฉยเมย ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุย ไม่ทักหามนุษย์มนาที่ไหนก่อน เป็นอุปนิสัยโดยธรรมชาติของเขา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไปไม่ถูกทาง <laughs> ดังนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เราขอเปิดอันนี้ก่อนสามใบ แล้วค่อยมาดูไพ่ข้อความว่าเราจะเปิดกันได้กี่ใบดี เพราะของราศีอื่นเราเปิดสามอย่างที่เราบอกเพราะเขามีเรื่องมีราวไง แต่ของคุณคือเปิดมาตึงไม่คุยจบเลยนึกออกไหมเอ่ย คุณเองก็ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เขานะ คุณกับเขาพอๆกันเลย ความรู้สึกรู้สึกมีทั้งคู่ แต่ไม่คุยกัน เฮ้อ <laughs> ถอนหายใจอ่ะสามใบ โอ้ เอ้า ไม่ balance ทั้งคู่พอกันเลย เป๊ะเลยอ่ะ แหม มันเป็นช่างเป็นคู่สร้างคู่สมจริงๆเนาะ คุณกับเขาเนี่ยคู่สร้างคู่สมเลย ไม่คุย ไม่ balance อะไรทั้งสิ้น ปล่อยไปตามนั้นเนี่ย แล้วชาตินี้จะมีครอบครัวไหมคะเนี่ย ทั้งคู่เลย <laughs> เอาเป็นว่านะ พลังงานของเขา ของเขาคือหาความมั่นคงทางอารมณ์ไม่เจอ เหมือนตื่นมาวันนี้ โอ้ยรักกรกฎจังเลยจ้า อยากส่งข้อความหาจังแต่ไม่ส่งดีกว่าไปทำงาน อะไรอย่างเงี้ย เขาจะเป็นของเขาซะอย่างนี้ค่ะ อ่ะ <laughs> นี่อยากคุยด้วยนะ จริงๆเป็นคนที่ชอบจีบด้วยซ้ำ ดูเหมือนคนเจ้าชู้เบาๆ แต่จริงๆไม่ได้เจ้าชู้เลย แล้วก็คนเข้าหายากด้วย คนคนนี้เข้าหายากมาก คุณกำแพงสูงเสียดฟ้า เราไม่แน่ใจว่าคุณไปสร้างกำแพงใส่เขาก่อนหรือเปล่า เขาถึงเป็นแบบนี้ หรือเขาเป็นของเขาแบบนี้ตั้งแต่เริ่มต้นคุยกัน ถ้าเป็น โอ้ เอาจริงๆอะความรู้สึกมันมีให้กันทั้งคู่เหรอคุณ มันอยากไปต่อด้วยนะ แต่มัน แต่มันออกแนวคือไม่ ไม่ยอมแก้ไขอุปนิสัยตัวเอง นึกออกไหม เรา เราจะขอสารภาพตรงๆเลยว่าเราเป็นคนประมาณแบบเขาเลยนะ ชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวาย เพื่อนนัดไปเที่ยวห้างบอกไม่ไป ติดสักพักหนึ่งเราไป แต่เราไม่ไปเจอมัน นึกออกไหม คือมันไม่เชิงว่าเรารังเกียจใครหรือเราไม่ชอบเขา แต่ แต่เราไม่สามารถทิ้งอุป อุปนิสัยแย่ๆของเราได้ เราต้องใช้คำว่าแย่ๆ ดังนั้นคนคนนี้จะเป็นแบบนี้ มันไม่ใช่ว่าความรักมันไม่พอ มันพอเพียงอยู่ แต่ความอิสระเสรีในชีวิตก็กลัวมันจะขาดหายไปด้วยนั่นเองนะคะ เราอะเหนื่อยนะ เจอคนแบบนี้คนแบบเรานี่แหละ เวลาที่ใครมาดูส่วนตัวเราจะบอกว่าไปเถอะค่ะ อย่าไปรอมันเลยค่ะ เสียเวลาชีวิต เพราะคนประเภทนี้เขาเป็นพวก free spirit เขาก็จะอยู่ของเขาอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เป็นโสดไปเรื่อยๆ รักนะรัก แต่รักจากไกลๆ ไม่ได้รักแบบต้องการครอบครอง จริงๆเป็นความรักที่ดีนะที่ไม่ต้องการครอบครอง แต่มันไม่ดีตรงที่ว่าไม่ให้ครอบครองฉันด้วย นึกออกไหมเอ่ย รักได้แต่ไม่ต้องครอบครองกัน ซึ่งมันไม่โอเคตรงนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราดูไพ่ข้อความดีกว่าว่าคนผีบ้าคนนี้ <laughs> เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ โอ๊ยตายแล้ว คนผีบ้าคนนี้คือคู่สร้างคู่สมของคุณค่ะ เราจะใช้หัวข้อนี้แหละ เพราะว่าเราไม่ชอบทำคลิปให้มันเครียด เราชอบอะไรที่มันดูตลกตลก อ่ะ สามใบ อะไรนี่ โอเค มา มีปัญหาเรื่องแม่ อาจจะเป็นปมในวัยเด็กที่แม่ไม่รัก ไม่ใช่แม่ไม่รักแม่ทุกคนรักลูกหมดแหละ อาจจะแม่เป็นคนเย็นชาแบบเนี้ย อาจจะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเลยนึกออกไหมคะ เป็นแบบว่าไม่ค่อยเอ่อแสดงความรู้สึกเท่าไหร่ หรืออีกอย่างก็คือตอนนี้ติดปัญหาเรื่องแม่อาจจะแม่แก่แม่เฒ่าแม่เป็นโควิด แม่อะไรก็ว่าไปที่ต้องไปดูแลกันนะคะ ไม่ใช่อาจจะเรื่องใหญ่เรื่องโตสำหรับบางคน แต่อาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับบางคนอีกก็เหมือนกันนะ อ่ะ <laughs> อ่ะเขาก็ยังเหงาอยู่นะคะ เมื่อไม่มีคุณนะจ๊ะ เหงามากด้วย โดดเดี่ยวเดียวดาย แต่ไม่คุย อืม นั่นบอกแล้วเราบอกคุณแล้ว ว่าความรักน่ะมันมี ความรู้สึกมันมีเยอะด้วย เยอะจริงๆ แต่ เลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย เพราะว่ายังก้าวข้ามความอิสระเสรีผีบ้าผีบอของตัวเองไม่ได้ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วโบนัสให้อีกใบหนึ่งสงสาร อ่ะ เนาะ อ่ะ โอ้ ตายคุณ อ่ะ มาเป็นคู่ อ่ะ มาเป็นคู่เลยนะจ๊ะ ทั้งพ่อทั้งแม่มีปัญหา อันนี้ดวงเราหรือเปล่าเนี่ย เหมือนพลังงานเราเลย ปัญหาของเราก็คือพ่อแม่เราตายหมดเกลี้ยงแล้ว ดังนั้นเลยพอเราอยู่คนเดียวปุ๊บ เราเริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้มีภาระอะไร ทำไมมันแฮปปี้จังเลยอยู่คนเดียวไม่ต้องการดราม่า อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ที่เรายกตัวอย่างไป ยกตัวอย่างไปอย่างเงี้ยได้ คือพ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้วก็คือว่า ติดอุปนิสัยที่อยู่คนเดียวแล้วไม่มีภาระทางจิตใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็คือคนคนนี้คงจะมีปมเยอะนิดนึงถึงเป็นแบบนี้นะ มันมนุษย์ทุกคนมีค่ะ เราก็มีเพราะว่าพ่อแม่เราส่งเราไปเรียนไกลๆตั้งแต่เราเด็กๆ ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ดังนั้นเลยเราก็จะติดนิสัยการอยู่คนเดียวคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคล้ายๆเราในมุมใดมุมหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากคุยกับเขานะกรกฎทักไป หรือแม้แต่กระทั่งคนที่เข้ามาดูมาส่องกรกฎแล้วกรกฎเป็นพลังงานเนี้ย คุณจะทักไปหาเขาได้ ได้ เพราะเขาอ่านแล้วเขาตอบค่ะ ไม่ใช่ไม่ตอบ เพียงแต่ถ้าจะให้ทักมาก่อน รอเลยค่ะ เหมือนซื้อหวยอ่ะ เหมือนซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อ่ะ ถ้าทักมาก็อารมณ์เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละเนาะ ลองดูลองดู โอเคนะคะ <laughs> แอบสงสารเลยอ่ะ เจอพลังงานแบบนี้ เพราะเราจริงๆเราไม่ชอบสิ่งที่เราเป็นนะ แต่เราแก้ไขไม่ได้ เพราะว่าเราหน้ามึน พูดแค่นี้เลย นั่นหวังว่าคุณจะเข้าใจพลังงานเขาด้วยเช่นกันนะคะ โอเค ถ้าชอบการอ่านสไตล์เราเนาะ ตรงๆ ไม่อ้อมค้อม แล้วก็ไม่โลกสวย อย่าลืมกดติดตามนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะ เวลาอัปโหลดคลิปก็จะได้ดู แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูโฆษณาให้จนจบนะคะ มันคือรายได้ของเราเนาะ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย